Hello，大家好，欢迎大家收看每日一句汉语สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ถ้าหากเราต้องการจะถามว่า คืนนี้กินอะไรดีนะ หรือคืนนี้ทานอะไรดีล่ะ ในภาษาจีนเราก็จะพูดว่า今晚吃什么好呢今晚吃什么好呢ซึ่ง今晚แปลว่าคืนนี้ค่ะทำไมล่ะ吃什么好呢ซึ่ง吃แปลว่ากินหรือทาน什么แปลว่าอะไรฉะนั้น吃什么ก็จะมีความหมายแปลว่า กินอะไรหรือทานอะไร好呢好แปลว่าดีเนท้ายประโยคเป็นคำเสริมน้ำเสียง ซึ่งในที่นี้มีความหมายแปลว่าละหรือนะฉะนั้น吃什么好呢吃什么好呢ก็จะมีความหมายแปลว่า กินอะไรดีล่ะ หรือทานอะไรดีนะ ดังนั้น今晚吃什么好呢今晚吃什么好呢ก็จะมีความหมายแปลว่า คืนนี้ทานอะไรดีนะ หรือคืนนี้กินอะไรดีล่ะ นั่นเองค่ะ ต่อไป下一个明天去哪里玩好呢明天去哪里玩好呢ซึ่ง明天แปลว่าพรุ่งนี้ทำไมล่ะ去哪里玩好呢ซึ่ง去แปลว่าไป哪里แปลว่าที่ไหน 玩แปลว่าเที่ยวฉะนั้น去哪里玩ก็จะมีความหมายแปลว่า ไปเที่ยวที่ไหน ไปเที่ยวที่ไหนและ好呢好แปลว่าดีเนท้ายประโยคเป็นคำเสริมน้ำเสียง ซึ่งในที่นี้มีความหมายแปลว่าละหรือนะนั่นเองค่ะฉะนั้น去哪里玩好呢去哪里玩好呢ก็จะมีความหมายแปลว่า ไปเที่ยวที่ไหนดีนะ หรือไปเที่ยวที่ไหนดีล่ะ ดังนั้น明天去哪里玩好呢明天去哪里玩好呢ก็จะมีความหมายแปลว่า พรุ่งนี้ไปเที่ยวที่ไหนดีนะ พรุ่งนี้ไปเที่ยวที่ไหนดีล่ะ นั่นเองค่ะ ต่อไป下一个今天穿什么好呢今天穿什么好呢ซึ่ง今天แปลว่าวันนี้ทำไมล่ะ穿什么好呢ซึ่ง穿แปลว่าใส่ค่ะ什么แปลว่าอะไรฉะนั้น穿什么ก็จะมีความหมายแปลว่า ใส่อะไร ใส่อะไรและ好呢好แปลว่าดีเนท้ายประโยคเป็นคำเสริมน้ำเสียงที่มีความหมายแปลว่าละหรือนะฉะนั้น穿什么好呢穿什么好呢ก็จะมีความหมายแปลว่า ใส่อะไรดีนะ หรือใส่อะไรดีล่ะฉะนั้น今天穿什么好呢今天穿什么好呢ก็จะมีความหมายแปลว่า วันนี้ใส่อะไรดีนะ หรือวันนี้ใส่อะไรดีล่ะนั่นเองค่ะ好，如果大家喜欢老师 A 的视频，不要忘记点赞、送大爱，还有分享呀！谢谢大家收看，拜拜。